สวัสดีทุกคนกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งจะไปได้ครับผมวันนี้พวกการรีวิวน้ำหอมอีกเช่นเคยนะทุกคน ซึ่งน้ำหอมที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้เป็นน้ำหอมที่หลายคนถามถึงมาก เพราะว่าผมเคยรีวิวน้ำหอมเกี่ยวกับ Yves Saint Laurent ไปหลายตัวนะครับผมซึ่งตัวที่คุณจะได้ยินว่าผมรีวิวแล้วก็พูดถึงบ่อยๆนั่นก็คือ Yves Saint Laurent Y Le Parfum ซึ่งตัว Le Parfum เนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบมากแล้วก็แนะนำแล้วในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะผมก็ใช้มันบ่อยมากๆครับทุกคนแต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันก็มีน้ำหอมตัวหนึ่งที่ออกมาเหมือนกันไม่ได้หมายถึงว่าอีตัว Le Parfum ตัวนั้นออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นะมันออกมานานแล้ว ในปี สองพันยี่สิบสาม อ่ะพูดก่อน สองพันยี่สิบสาม เนี่ย Yves Saint Laurent เนี่ยเขาได้ออกน้ำหอมตระกูลใหม่ขึ้นมา ชื่อว่าตระกูลที่ชื่อว่า MYSLF ทุกคน ซึ่งเป็นตระกูลที่เป็น feel แบบเป็นหนุ่มสมัยใหม่เป็นหนุ่มสวยและงามหนุ่มแบบเขาจะ present ความแบบหนุ่มเท่ๆอะไรประมาณนี้ของเขาแหละ ซึ่งเขาได้ออกมาตัวแรกที่ชื่อว่า Yves Saint Laurent MYSLF Eau de Parfum นะครับผมซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้ว แต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาก็ได้ออกน้ำหอมตัวใหม่ออกมาในไลน์อ่า MYSLF นะครับผมชื่อว่า Yves Saint Laurent MYSLF Le Parfum ด้วยคำว่า Le Parfum เนี่ยมันก็ทำให้ผมแบบมีความหูผึ่งนิดนึงเพราะว่าตระกูลน้ำหอมที่เป็นคำว่า Le Parfum ส่วนมากผมจะชอบ ซึ่งจะเป็นอย่างไรสำหรับ Yves Saint Laurent MYSLF Le Parfum นะครับเดี๋ยววันนี้จะพูดให้ฟัง ก่อนที่ไปถึงตัว Le Parfum นะ ตัวปกตินะครับผมก็คือตัวนี้ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วนี่คือหลอดแบบแต้มนะครับทุกคนตัว Eau de Parfum เนี่ยกลิ่นมันจะออกไปในเชิง citrus แล้วก็ค่อยๆถอยมาเป็นกลิ่นที่มีความเป็น white floral นะครับผมนี่คือตัว Eau de Parfum นะครับทุกคน ซึ่ง top note จะเป็นกลิ่นของ Caribbean Bergamot Bergamot middle note เป็นกลิ่นของ Tunisian Orange Blossom ส่วน base note เป็นกลิ่นของ Amber Fig แล้วก็ Patchouli ครับทุกคน ตัว Yves Saint Laurent MYSLF Eau de Parfum เนี่ยประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแต่ก็มีความแบบเสียงก่นด่าในระดับหนึ่งผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะครับขออนุญาตแจะใส่หลังมือด้านขวาผมนะครับ คือ Yves Saint Laurent MYSLF Eau de Parfum เนี่ยเขาจะเปิดตัวไม่ได้กลิ่นที่มีความรู้สึกความเป็น citrus แต่มันจะไม่ใช่ citrus ที่เป็นเชิงส้มๆนะ มันจะเป็น citrus ที่มีความติดความแบบ green green เล็กๆ มันจะเป็นเสน่ห์ของน้ำหอมที่เป็นกลิ่นเบอร์กามอตครับ ซึ่งน้ำหอมตัวนี้เปิดตัวมามันจะให้ความรู้สึกความสดใสนิดนึง เป็นสดใสสดชื่นเบอร์กามอตแล้วพออยู่บนร่างกายของเราไปเรื่อยๆน่ะเขาจะเริ่มโชว์กลิ่นที่มีความเป็นดอกไม้ขาวขึ้นมาจางๆ และตบด้วยกลิ่นที่มีความนัวๆและมีความเป็น ambroxan อยู่ในตัว ซึ่งน้ำหอมตัวนี้จะให้ความรู้สึกความเป็นผู้ชายสมัยใหม่ เป็นผู้ชายที่มีความกระฉับกระเฉง และเป็นผู้ชายที่มีความแบบว่าชอบพูดชอบจาเจรจาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความเซ็กซี่เล็กๆครับ อาจจะไม่ใช่ความเซ็กซี่เผ็ดร้อนนะ เพราะตัวนี้ดูจากโน้ตมันอ่ะ มันจะไม่มีตัวไหนที่มีความเผ็ดร้อนเลย ให้นึกซะว่า Yves Saint Laurent MYSLF Eau de Parfum เนี่ยเป็นผู้ชายที่มีความแบบอัธยาศัยดีน่ารัก มีความกระปรี้กระเปร่า มีความรู้สึกถึงความแบบ เป็นผู้ชายหน้าตาดีคนหนึ่งเป็นผู้ชายแต่งตัวดีคนหนึ่งเป็นผู้ชายเจ้าสำอางคนหนึ่งนะครับผมประมาณนี้น้ำหอมตัวนี้นะครับทุกคน ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรให้ย้อนกลับไปดูรีวิวเก่าของผม วันนี้ตัวที่เราจะลงลึกก็คือ Yves Saint Laurent MYSLF Le Parfum ครับทุกคนตัวนี้นะ ความเปลี่ยนแปลงของกลิ่นก็คือ เขาจะชูมาด้วยกลิ่นที่มีความเป็น white floral vanilla woody แล้วเอาความ citrus ไปลงไปอยู่อันดับที่ สี่ด้วยซ้ำสำหรับ Yves Saint Laurent MYSLF Le Parfum นะครับผมขวดจะเป็นอย่างนี้ครับคุณขวดเขาจะมีความด้านๆซึ่งผมชอบขวดมันนะ มันเป็นความด้านๆอ่ะ ซึ่งตัวเดิมของเขาอ่ะ ตัว EDP อ่ะ มันจะมีความเงาเงา มีความเล่นแสงใช่ไหม แต่ตัว Le Parfum อ่ะมันจะมีความด้านๆของขวด ซึ่งมันสวยครับทุกคนผมชอบมากๆเลยอ่ะโอเค จะเป็นอย่างไรเสียงเป็นอะไรวะเออสำหรับโน้ตนะครับ top note เป็นกลิ่นของ black pepper middle note เป็นกลิ่นของ orange blossom ส่วน base note เป็นกลิ่นของ bonbon vanilla amber woody note แล้วก็ patchouli ครับทุกคนจะเป็นอย่างไรสำหรับ Yves Saint Laurent MYSLF Le Parfum ครับหนึ่งสองสามแจ๊ะที่หลังมือด้านซ้ายของผมครับปิ้งแต่พวกเธอไม่ต้องตกใจนะ บางทีผมอาจจะแบบแอบมาดมตรงนี้ด้วย เพราะตรงนี้ได้ฉีดไปแล้วได้ใช้ไปแล้ว ซึ่งน่าจะเป็นช่วงโน้ตกลางๆท้ายๆแล้ว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าสองกลิ่นนี้มันมีความแตกต่างกันอย่างไรครับ ปิ้ง ทุกคน คือ Yves Saint Laurent MYSLF Le Parfum เนี่ยเขาจะเปิดตัวมาด้วยกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็น Orange Blossom ทุกคน มีความสดชื่นสดใสบางอย่าง มันมีกลิ่นบางอย่างที่ทำให้เรานึกไปถึงตัวเก่าได้เหมือนกัน แต่ตัว Le Parfum เนี่ยเขาจะมีความสดใสเขาจะมีบางอย่างที่มีความเป็นเหมือนเครื่องประทินผิวของผู้ชายเออลืมพูดไปใจเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีกลิ่นเหมือนกับเครื่องประทินผิวของผู้ชายบางอย่างอะซึ่งจะมีความสดชื่น แต่ตัว Le Parfum เนี่ยเขาจะให้ความรู้สึกความสดชื่นเหมือนกัน มีความ citrus อยู่ในกลิ่นเหมือนกัน แต่ในความ citrus ของเขาจะมีความซาบซ่ามากขึ้น จะมีความเผ็ดร้อนมากขึ้น แต่มันไม่ใช่น้ำหอมที่มีความแบบเผ็ดร้อนแบบเผ็ดแบบจนเรารู้สึกแบบไม่สบายใจไม่สบายตัวนะ คือน้ำหอมบางกลิ่นที่มันใส่ black pepper pink pepper อะไรพวกนี้มา มันจะมีความรู้สึกความแบบเผ็ดเผ็ดซ่าๆแล้วจะรู้สึกถึงความอึดอัดอะแต่ Yves Saint Laurent MYSLF เนี่ยมันจะไม่ใช่ความอึดอัดแบบนั้น มันจะมีความเป็นแบบ citrus นิดนึง แล้วก็จะให้ความรู้สึกถึงความซ่าซ่ามีความซาบซ่า มีความเซ็กซี่ มีความแบบเออฉูดฉาดแบบ แต่ไม่ใช่ฉูดฉาดในเชิงสีสันขนาดนั้นอะมันจะมีความฉูดฉาดในความเซ็กซี่ เห็นผู้ชายคนนี้มาแล้วรู้สึกว่ามีความกระล่อนมากขึ้น มีความเติบโตมากขึ้นกว่าตัว EDP คน ตัว EDP เนี่ยเขาจะมีความเป็นเด็ก เขาจะมีความใสๆ ผมจะนึกถึงแบบเด็กมปลาย เด็กแบบมหาลัยอะไรเงี้ย แต่ตัว Yves Saint Laurent MYSLF ที่เป็นแบบ Le Parfum เนี่ย ผมจะนึกถึงผู้ชายที่เป็นวัยแบบวัยมหาลัยขึ้นไป และเป็นวัยมหาลัยที่มีความเซ็กซี่ เป็นวัยมหาลัยที่มีความแบบว่าพุ่งพล่วน พุ่งพล่วนแบบพุ่งพล่านนะ พุ่ <laughs> งพล่วนนั่นคืออะไรวะ เออมันมีความพุ่งพล่านในกลิ่นมันมีความเซ็กซี่ในกลิ่นมันจะเป็นคนที่มีความเจนโลกมากขึ้นทุกคนถามถึงเรื่องการแต่งตัวผมว่าในช่วงแรกของน้ำหอมตัวนี้มันจะเป็นผู้ชายที่มีความแต่งตัวแบบจัดจ้านนิดนึงเสื้อดำก็ต้องมีเลื่อมๆติดประมาณนี้นะทุกคนแล้วสิ่งที่แตกต่างกันนะครับผมพออยู่บนร่างกายไปถึงโน้ตกลางๆอ่ะ Yves Saint Laurent MYSLF ตัว Le Parfum อ่ะ เขาจะให้ความรู้สึกถึงความเป็นดอกไม้ขาวมากกว่าตัว EDP ทุกคนถ้าคุณชอบน้ำหอมที่มีความซาบซ่าในตอนแรกมีความสดชื่นมีความเซ็กซี่แล้วพออยู่บนร่างกายไปเรื่อยๆเขามีความละมุนมากขึ้นมีความเป็นแบบ ผู้ชายที่สุขุมมากขึ้นแต่ความสุขุมนั้นอ่ะยังคงไว้ซึ่งความซาบซ่าอยู่ทุกคนถึงตอนโน้ตกลางของเขาอ่ะมันจะมีความเป็นดอกไม้ขาวมากขึ้นใช่ไหมแต่ความซ่าๆความเผ็ดเผ็ดเล็กๆร้อนๆในตัวเขาก็ยังคงมีให้เราได้กลิ่นอยู่นะครับทุกคนเออแล้วพออยู่บนร่างกายของเราไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงโน้ตสุดท้ายสำหรับ Yves Saint Laurent MYSLF Le Parfum เนี่ยเขาจะเป็นกลิ่นที่ถามว่ามันเป็นกลิ่นวานิลาขนาดนั้นไหม ผมพูดตามตรงนะมันก็มีความเป็นวานิลาอยู่แต่มันจะไม่ใช่วานิลาในเชิงแบบเอ่อ Jean Paul Gaultier Le Male Elixir แต่ถ้าคุณเคยดม Jean Paul Gaultier Le Male Elixir อันนั้นจะมีความเป็นวานิลาวานิลานะแต่ตัว Yves Saint Laurent MYSLF Le Parfum เนี่ยมันจะไม่ใช่วานิลาที่ไปถึงขั้นนั้นทุกคนมันจะเป็นวานิลาที่มากับกลิ่นไม้ๆเบาๆมีความกลิ่นยางไม้ติดมาเล็กๆและมีความนัวๆของกลิ่นของ patchouli มาอยู่อ่ะมันจะอยู่ในกลิ่นประมาณนี้แต่ผมมีความรู้สึกว่าตัว Le Parfum เนี่ยเขาจะยังคง character ของความแบบซาบซ่าตั้งแต่ต้นจนจบทุกคนถึงตอนสุดท้ายมันจะมีความเป็นวานิลามันจะมีความรู้สึกถึงความเป็นแบบไม้ไม้ก็ตามทีอ่ะแต่ความไม้ความวานิลาความเป็นยางไม้ของมันอ่ะมันจะยังคงความรู้สึกความซาบซ่ากลั้วมากับกลิ่นของความเป็นดอกไม้ขาวครับโอเคเรามารับรู้ต้นจนจบของน้ำหอมตัวนี้แบบเริ่มใหม่เอาเป็น feel แบบว่าให้คุณเข้าใจตรงนี้ถ้าคุณฟังไปถึงตรงนี้แล้วคุณอยากจะสรุปนะเปิดตัว Yves Saint Laurent MYSLF Le Parfum เนี่ยเปิดตัวมาด้วยกลิ่นที่มีความรู้สึกถึงความแบบอ่า citrus นิดนึงแต่เป็น citrus ที่ไม่ใช่ citrus แบบตัว Eau de Parfum เป็น citrus ที่มีความซาบซ่ามีความเซ็กซี่เป็นผู้ชายที่มีความกระล่อนเป็นผู้ชายที่มีความแบบใส่เสื้อปักเลื่อมนิดนึงมีความเที่ยวเที่ยวกระล่อนมากกว่าเจ้าชู้มากกว่าแล้วพออยู่บนร่างกายไปสักพักน่ะเขาจะเริ่มโชว์กลิ่นที่มีความนุ่มนวลของดอกไม้ขาวเพิ่มขึ้นมามีความสุขุมมากขึ้นแต่ในความสุขุมคุณก็ยังมีความเจ้าชู้อยู่ในตัวอยู่นะเพราะว่ามีความซาบซ่าอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบและสุดท้ายเขาจะจบลงด้วยกลิ่นที่มีความเป็นวานิลาแต่ไม่ใช่เป็นความวานิลาจ๋าที่หนักหน่วงไม่ใช่ คือตอนนี้เทรนน้ำหอมมันค่อนข้างที่จะหนักไปเชิงวานิลาใช่ไหมซึ่งในตัว MYSLF อ่ะ ผมว่ามันมีเป็นความวานิลานะแต่มันไม่ใช่วานิลาจ๋าขนาดนั้นมันจะมีความบางอย่างที่เป็น ยังมีความเป็นเครื่องประทินผิวของตัวแรกอยู่นิดนึงเขายังมีคอนเซ็ปต์ของตัวเดิมยังคงชัดเจนเพียงแต่ว่ามีความชัดเจนในกลิ่นมากขึ้น ดังนั้นนะครับผมถามว่า Yves Saint Laurent MYSLF ทั้งตัว Eau de Parfum ทั้งตัว Le Parfum เนี่ยมันมีกลิ่นที่มีความแตกต่างกันยังไง เอางี้นะครับทุกคน ถ้าคุณเป็นคนที่มีความน่ารักสดใสกระปรี้กระเปร่าเป็นผู้ชายที่มีความแบบ alert alert นิดนึงน่ะเซ็กซี่แบบเซ็กซี่แต่ไม่ได้ลาดไม่ได้เซ็กซี่มากไม่ได้โป๊มากอ่ะตัว MYSLF Eau de Parfum เนี่ยน่าจะเหมาะกับคุณ ตัว MYSLF Eau de Parfum เนี่ยมันเหมาะกับสำหรับนักเรียนมัธยมปลายขึ้นไป และส่วนตัวผมรู้สึกนะว่า อีสองตัวเนี้ยมันมีกลิ่นของความเป็น Yves Saint Laurent Libre เล็กๆทุกคนมันเป็น Yves Saint Laurent Libre ในเวอร์ชั่นที่เป็นผู้ชายอ่ะเออดังนั้นสองกลิ่นเนี้ยถ้าใครมาถามว่ามันคล้ายตัวตระกูล Y ไหมผมว่ามันไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นตระกูล Y ขนาดนั้นมันเป็นเหมือน Yves Saint Laurent Y ทุบกันกับ Libre แล้วก็กลายเป็น MYSLF ครับซึ่ง MYSLF Eau de Parfum อ่ะมันมีความเป็นเด็กมากกว่ามีความกระปรี้กระเปร่ามากกว่ามันเหมาะสำหรับเด็กมัธยมปลายเป็นต้นไปแล้วก็วัยทำงานที่มีความน่ารักสดใสแต่ถ้าคุณเติบโตขึ้นอยากได้กลิ่นที่มีความรู้สึกถึงความแบบว่าเซ็กซี่มากขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นกะล่อนมากขึ้นเอาไปใช้ในเชิงแบบทางการมากขึ้นหน่อยอ่ะเออเอาไปงานแบบกลางคืนได้นะมันมีความเท่ๆขึ้นมาหน่อยอ่ะผมว่า Yves Saint Laurent MYSLF Le Parfum จะเหมาะกับคุณนะครับผมดังนั้นสรุปง่ายๆใช้ไปเรียนใช้ไปทำงาน Yves Saint Laurent MYSLF Eau de Parfum ใช้ไปทำงานได้อ่ะเรียนได้ไหมอ่ะเป็นมหาลัยก่อนแล้วกันถ้าน้องเป็นเด็กมหาลัยแล้วเป็นคนเซ็กซี่ปลดกระดุมเยอะๆหน่อยอ่ะ พี่ว่านะครับผม Yves Saint Laurent MYSLF Le Parfum จะเหมาะกับคุณนะครับผมประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับสองกลิ่นนี้ถามว่าผมชอบกลิ่นไหนมากกว่ากัน อืมมันบอกไม่ถูกอ่ะผมว่าทั้งสองกลิ่นเนี้ยเป็นความเหมือนที่แตกต่างมันยังคงมีวิญญาณของกันและกันอยู่เพียงแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนสดใสน่ารักแล้วทำงานอยู่กับคนที่แบบว่าไม่ได้ไปเที่ยวกลางคืนเยอะอะไรเงี้ยในเชิงแบบพบปะพูดคุยต้องการความแบบอัธยาศัยดีประมาณนี้นะครับผม MYSLF Eau de Parfum เหมาะกับคุณแต่ถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่าพบปะผู้คนแล้วและไปตี้ตอนกลางคืนชอบปาร์ตี้ชอบเที่ยวอยากดึงดูดสาวอะไรเงี้ยผมว่า Yves Saint Laurent MYSLF Le Parfum จะเหมาะกับคุณมากกว่านี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของทั้งสองกลิ่นนี้และถามถึงการกระจายตัวทั้งสองกลิ่นกระจายตัวให้ได้กลิ่นพอๆกันเพียงแต่ว่าตัว Eau de Parfum เนี่ยมันมีความสดชื่นมากกว่าใช่ไหมมันก็จะกระจายตัวรอบตัวให้เราได้กลิ่นมากกว่าตัว Le Parfum แต่ Le Parfum เนี่ยด้วยความที่เป็นกลิ่นที่ base มันมีความเป็นวานิลาอยู่แล้วก็มีความเป็นไม้อยู่ต้องยอมรับว่าตัว Le Parfum เนี่ยเขาจะมี performance ในเรื่องความติดตัวยาวนานนานกว่าตัว Eau de Parfum ทุกคนสรุปก็คือถ้าต้องการความกระจายตัวจ๋าๆให้คนได้กลิ่นในช่วงแรกเยอะๆ Eau de Parfum ได้กลิ่นมากกว่ากระจายตัวมากกว่า แต่ถ้าความกระจายตัวในช่วงแรกอ่ะมีเหมือนกันแต่ว่าตัวที่มีความเท่อย่าง Le Parfum มันจะมีความเท่มากกว่ามันจะมีความกระจายตัวเหมือนกันอ่ะแต่มันจะไม่ใช่ไปเชิงแบบว่าพุ่งไปอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบพุ่งอย่างเงี้ยเออและ performance ติดตัวนานมากกว่าตัว Le Parfum จะติดตัวคนเรานานมากกว่ากลิ่นติดผิวที่ต้องแบบอย่างเงี้ยมันจะนานมากกว่าตัว Eau de Parfum ครับทุกคนนี่ก็คือทั้งหมดของน้ำหอมสองกลิ่นนี้สำหรับผมอ่ะ Yves Saint Laurent MYSLF อ่ะมันเหมือนการเอา Libre ที่เป็นน้ำหอมผู้หญิงของ Yves Saint Laurent อ่ะกับ Y นะครับผมมาทุบใส่กันแล้วกลายเป็นตัว MYSLF ซึ่งมีความเป็นยูนิเซ็กมากขึ้นนะครับผมประมาณนี้ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งให้กันด้วยเราจะได้กลับมาพบกันอีกวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับน้ำหอมต่างๆหรือน้ำหอมสองตัวนี้สามารถเอามาพูดให้กันฟังสามารถเอามาเล่าให้กันฟังและสามารถตั้งคำถามได้เดี๋ยวผมจะไปตอบให้อ๋อลืมบอกไปว่าน้ำหอมสองกลิ่นนี้การใช้งานในอากาศนะบ้านเราเป็นเมืองร้อนถึงตอนนี้มันจะเย็นขึ้นมาหน่อยแล้วก็ตามทีอ่ะผมว่าถ้าใช้ในอากาศร้อนได้อะผมว่าตัว อี ดี พี ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะง่ายกว่าในอากาศร้อนแต่อากาศที่เย็นๆหน่อยหรือฝนตกอะไรเงี้ยผมว่าอ่า Le Parfum จะใช้และมีความมีเสน่ห์มากกว่าครับวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคน